จะฮาโลวีนแล้วว่าแต่เราไม่ได้เตรียมเรื่องผีมาเล่าในวันนี้หรอกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้แค่ตื่นเช้ามาส่องกระจกก็กลัวจะแย่อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องไปฟังเรื่องผีที่ไหนและ แหมชอบจริงๆมุกนี้เล่นตัวเองเนี่ย คนที่เคยดูหนังหรือว่าอ่านนิยายย้อนยุคก็น่าจะเคยเห็นฉากการประหารในที่สาธารณะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละ โดยที่ในฉากประหารก็จะมีกลุ่มคนหลากหลายประเภททั้งชายและหญิง ผู้ใหญ่และเด็ก ฐานะดีและยากจน ล้วนมามุงดูการประหารราวกับมันเป็นมหรสพสำคัญประจำปี ว่าแต่เขามาดูกันทำไมนะ สมัยนั้นมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วหรือไงถึงได้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทั้งที่มันโหดร้ายขนาดนั้นน่ะ ถ้าใครเคยมีคำถามนี้เกิดขึ้นในใจ งั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ พูดถึงการประหารในที่สาธารณะ ก็คงจะหนีไม่พ้นภาพของหนังยุโรปยุคกลางที่เข้ามาในหัว ในวันที่ท้องฟ้าขมุกขมัว ณ จัตุรัสแห่งหนึ่ง ทหารสองนายกำลังเดินคุมนักโทษขึ้นไปที่แท่นประหาร จัดศีรษะของคนชะตาขาดไว้กับบ่วงเชือกที่แขวนไว้กับเสาไม้ ประชาชนต่างแห่กันมาดูจากทุกทิศทุกทาง บางก็ตะโกนสาปแช่งนักโทษคนนั้น บางก็หัวเราะต่อกระซิกกับคนข้างๆ บางก็มองด้วยสายตาตื่นเต้น และเมื่อการประหารเริ่มต้นขึ้น กลไกของแท่นประหารก็ทำให้พื้นที่เท้าของนักโทษผู้นั้นเปิดออก แรงโน้มถ่วงกระชากตัวเขาลงมา เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ยังดึงตัวเขาให้ลอยอยู่ นั่นก็คือ บ่วงเชือกที่รัดคอเขาไว้นั่นเอง ขณะที่กำลังจะสิ้นใจ เขาดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางอากาศ ช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองและน่าเวทนาในเวลาเดียวกัน จึงไม่แปลกที่ชาวบ้านบางคนจะต้องเบือนหน้าหนี ร้องไห้ เบ้ปาก หรือว่าอาเจียนออกมา ส่วนเหล่าแพทย์อาจจะกำลังจดบันทึกรายละเอียดที่กำลังได้รับชมเพื่อการศึกษา การประหารในที่สาธารณะนั้นเป็นส่วนสำคัญของชีวิตคนยุโรปในสมัยนั้นเลย เปรียบเสมือนการดูกีฬาในปัจจุบันก็ยังได้ ซึ่ง ลองคิดดูว่าถ้าการประหารนั้นเกิดขึ้นในที่สาธารณะ มีเหรอที่ประชาชนคนชอบกินเผือกจะไม่อยากรู้เรื่องราวความเป็นมา ไอ้คนนี้มันไปทำอะไรมานะถึงได้โดนประหาร มันเป็นลูกเต้าเหล่าใครอ้อไอ้แต่คนนี้มันทำงานในร้านตีเหล็กนั่นไง เฮ้ย แกรู้หรือเปล่าว่ามันฆ่าไปถึง3คนเลยนะ บ้านะ ฉันได้ยินมาว่า5คนต่างหาก โอ้ยขนาดนั้นมันก็สมควรตายแล้วล่ะ ไปดูมันถูกประหารกัน ไปตายซะไอ้ฆาตกร ดูสิ เด็กคนนั้นไงลูกมัน ไอ้ลูกฆาตกร แล้วยิ่งถ้านักโทษคนนั้นได้รับการอภัยโทษ หรือว่าเกิดกรณีที่เพชฌฆาตทำหน้าที่ได้ไม่ดี อย่างเช่น ฟันดาบลงไปแล้วดาบมันทื่อจนตัดคอนักโทษไม่ขาดในครั้งเดียว หรือว่าเพชฌฆาตเกิดประมาทจนฟันให้ไม่ถูกต้องฟันหลายรอบ ฝูงชนก็จะยิ่งฮือฮากันใหญ่ การประหารแบบนี้มันเป็นแพทเทิร์นจนเหมือนพิธีกรรม ถึงขนาดที่นักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมันนามว่าริชาร์ด ฟานดูเวนได้เรียกมันว่า Theater of Horror หรือว่าเราขอตั้งชื่อไทยให้ว่า โรงละครสยองขวัญ ซึ่งก็จะเริ่มฉากแรกตอนที่ผู้คุมลากนักโทษมาที่แท่นประหาร นักโทษบางคนก็อาจจะเกรี้ยวกราด และทำให้ผู้คนตะโกนด่าทอกันมากขึ้น หรือนักโทษบางคนก็อาจจะสวดมนต์รับผิด และขอความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า กรณีนี้ทั้งผู้คุมและประชาชนก็จะเมตตากับเขามากขึ้น และแล้วช่วงไคลแม็กซ์ของอีเวนต์ก็มาถึง ช่วงประหาร คำถามแรกเลย ทำไมภาพเหตุการณ์ที่สื่อนำมาทำกันถึงมาจากยุโรปในช่วงยุคกลางจนถึงยุคเริ่มแรกของสมัยใหม่ จริงๆ ชาติอื่นมันก็มีประหารชีวิตในที่สาธารณะแหละแต่เราชอบดูหนังยุโรปไง เราชอบอัศวินกับปราสาทอะ จะบอกว่าเหตุผลเป็นเพราะยุคนั้นมีความโหดร้ายป่าเถื่อนมากกว่าปัจจุบัน ก็คงไม่ใช่ซะทีเดียว แต่เพราะในช่วงประมาณศตวรรษที่ 15ถึง18 มันเป็นยุคที่เริ่มมีการตั้งคำถามต่อวิธีการปกครองของชนชั้นสูงอย่างกษัตริย์ ว่าพวกเขากำลังปกครองกันได้อย่างถูกต้องจริงๆนะเหรอ มัวแต่ทำสงครามไม่รู้จบกันแบบนี้ มันไม่เละเทะกันไปหน่อยเหรอ และเพื่อหยุดข่าวลือไร้สาระนั่น กษัตริย์จึงต้องทำให้ประชาชนเห็นว่า พวกเขายังสามารถสร้างระเบียบในเมือง ในประเทศ และในโลกได้อยู่ และตอกย้ำว่าพระเจ้าได้มอบอำนาจการตัดสินนั้นให้กับกษัตริย์แล้ว ดังนั้นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องโทษประหารต่อหน้าประชาชน จึงเป็นผู้ที่ท้าทายอำนาจของชนชั้นปกครอง และก่อให้เกิดความสั่นคลอนในอำนาจ การกระทำที่จะทำให้โดนโทษในสมัยนั้นก็ได้แก่ การกบฏ ซึ่งลากยาวไปเลยตั้งแต่การวางแผนลอบสังหารกษัตริย์ การฆาตกรรม การปล้น ความเชื่อนอกรีต และเหล่าผู้ใช้เวทมนต์ศาสตร์มืดหรือว่าแม่มดนั่นเอง ซึ่งระดับโทษที่ได้รับหรือว่าวิธีการประหารก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนผู้นั้นทำ ยกตัวอย่างเช่น 1. การตัดหัว วิธีนี้มักจะใช้ในกรณีที่นักโทษมาจากชนชั้นสูง ไม่ว่าโทษที่เขาทำจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตาม ซึ่งโทษตัดหัวนี้ถือว่าเป็นโทษที่เมตตาผู้ต้องโทษมากแล้ว เพราะว่ามันสามารถจบชีวิตคนคนนั้นได้อย่างรวดเร็วในฉับเดียว และเพราะมันถูกมองว่าเป็นการประหารแบบเบาๆเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้ชนชั้นสูงที่ถูกประหารไป ยังคงสามารถคงสถานะอันสูงส่งไว้แม้หลังความตาย 2. ถูกลากและถูกขึง ซึ่งเป็นการประหารที่ค่อนข้างโหดสักหน่อย เพราะว่านักโทษจะถูกผูกไว้กับม้า และถูกลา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 กไปถึงจุดที่จะถูกประหาร ซึ่งกว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะนักโทษส่วนใหญ่ก็ปางตายกันหมดแล้ว หลังจากนั้นโทษประหารก็จะเป็นการแขวนคอบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นการถูกจับขึงไว้กับโต๊ะและตัดหัวออกไป การประหารแบบนี้มักจะถูกใช้กับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีตำแหน่ง 3. การเผาทั้งเป็น พูดถึงการเผาทั้งเป็นเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงแม่มดกันแล้ว แต่จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นวิธีประหารสำหรับแม่มดหรอกนะ แต่มันเป็นวิธีประหารสำหรับผู้หญิงที่ไม่ได้มีตำแหน่ง ก็คือผู้หญิงชาวบ้านธรรมดานี่แหละ หรือว่าอาจจะเป็นใครก็ตามที่กระทำหรือว่ามีความเชื่อนอกรีต และสุดท้าย การแขวนคอ ซึ่งก็ยังถือเป็นการประหารที่เมตตาที่สุดแล้วสำหรับประชาชนทั่วไป คำถามสุดท้าย ทำไมคนถึงชอบมาดูการประหารกันจัง ทั้งๆที่มันเป็นอีเวนต์อันแสนโหดร้าย จะตอบคำถามนี้ต้องเริ่มจากเหตุผลในการเลือกสถานที่ประหารก่อนเลย การประหารในช่วงต้นของยุโรปสมัยใหม่นับว่าเป็นอีเวนต์ของเมืองนั้นๆเลย เพราะมันถูกจัดการโดยเจ้าหน้าที่ของเมืองนั้น หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐทำให้มันเป็นสาธารณะเพื่อให้คนเห็น เห็นแล้วจะได้กลัวว่าถ้าทำผิดก็จะโดนแบบนี้นะ คนจะได้ไม่กล้าทำผิด และดำเนินการตั้งแต่การจัดการ การเลือกวัน การเลือกสถานที่ ค่าใช้จ่ายสำหรับการประหารก็มาจากเงินส่วนกลางของเมืองนั้นๆ แถมกระบวนการตั้งแต่การจับนักโทษมา จนนำนักโทษไปที่ลานประหาร จนประหารเสร็จ ก็ยังเป็นกระบวนการที่ทางการมาก เช่นเดียวกับรายละเอียดในระหว่างนั้น ที่นักโทษจะได้รับโอกาสให้พูดคำพูดสุดท้ายก่อนตายหรือว่าสวดมนต์ แม้แต่การจัดการกับศพก็ยังถูกดำเนินการอย่างเป็นทางการเลยค่ะ นอกจากเหตุผลนั้นแล้ว มันก็ยังมีอีกเหตุผลที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นก็คือ ความอยากรู้อยากเห็น และความกระหายในความรุนแรงที่สร้างขึ้นมาให้คนตรงนั้นดู ซึ่งบางครั้งการประหารในที่สาธารณะก็ทำเพื่อสนองนิดของคนตรงนี้ด้วย อย่างเช่น การประหารในสมัยโรมันตอนปลาย ที่การประหารในที่สาธารณะนั้นถูกจัดเป็นอีเวนต์ไปเลยเพื่อให้คนที่มาดูบ่อยๆจะได้ไม่เบื่อ อย่างไรก็ตาม หลายๆ ครั้งแทนที่การประหารเชือดไก่ให้ลิงดูแบบนี้จะทำให้คนกลัวและไม่กล้าทำผิด กลับกลายเป็นว่ามีคนก่ออาชญากรรมเยอะขึ้นอีก โอ้ย แทนที่จะป้องกันกลายเป็นสนับสนุนจิตใต้สำนึกด้านมืดของคนซะนี่ และด้วยความโหดร้ายของการประหารนี่แหละ ยิ่งดึงดูดคนให้เข้ามาดู ถ้าเปรียบกับปัจจุบันก็คงเป็นเหมือนคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญนั่นแหละค่ะ และด้วยความที่สถานที่ของลานประหารมันเป็นสถานที่สาธารณะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณที่นี้จึงดึงดูดความสนใจของผู้คนที่สัญจรไปมาโดยอัตโนมัติ โดยจะเป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเคสนั้นๆว่าใหญ่แค่ไหน อย่างเช่น ถ้าเป็นการประหารชายชาวบ้านทั่วไปที่ไปฆ่าชายชาวบ้านอีกคนในเหตุทะเลาะวิวาท กลุ่มคนที่มาดูการประหารก็คงจะเป็นแค่ 200-300 คน ไม่ได้เยอะเท่ากับชนชั้นสูงถูกประหารอย่างตอนที่พระเจ้าหลุยที่ 16 และพระนางมารีอองตัวเนตถูกกิโยตินบั่นคอ ซึ่งการประหารพระเจ้าหลุยที่ 16 กับพระนางมารีอองตัวเนตนั้น ถูกจัดขึ้นที่ Place de la Révolution ซึ่งเป็นจัตุรัสกลางเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างชองเซลิเซ่และเลตูเลรี แค่คนที่ถูกประหารกับสถานที่ก็อลังการแล้วนะ และเพราะอย่างนั้นแหละ คนที่มาดูการประหารจึงได้มีจำนวนมากกว่าถึง 100,000 คน การประหารในที่สาธารณะนี้ สุดท้ายแล้วก็ค่อยๆ ลดลงไปด้วยโลกที่เปลี่ยนไป ประชาชนก็รู้สึกว่าเฮ้ยการประหารในที่สาธารณะแบบนี้มันโหดร้ายเกินไป ส่วนพวกที่เอาร่างของนักโทษไปศึกษาต่อหลังการประหารก็ลดลงด้วยเช่นกัน เพราะคนก็เริ่มตั้งคำถามกันในเรื่องชีวิตกับความตาย นี่เขาตายไปแล้วนะ เขายังต้องถูกลงโทษหลังความตายด้วยการเอาร่างของเขามาชำแหละศึกษาต่อหน้าคนเยอะๆอีกเหรอ เขาไม่มีสิทธิ์เหนือร่างกายตัวเองเลยเหรอ นี่ร่างกายของคนคนหนึ่งต้องกลายมาเป็นสินค้าเลยเนี่ยนะ และเหตุผลอื่นๆอีกค่ะ แต่ว่านอกจากเหตุผลเหล่านี้ก็ยังมีเหตุผลประหลาดๆด้วยอย่างเช่น ที่เราบอกไปอะค่ะว่าคนที่มาดูการประหารมันมีหลายชนชั้นปนๆกัน ชนชั้นสูงก็กลัวว่าตัวเองจะไปชอบอะไรที่มัน low class ไม่มีการศึกษาเหมือนพวกชนชั้นล่างที่มาปนๆกับเขาหรือเปล่า ซึ่งฟังแล้วมันก็อีอย่างว่าในสมัยนี้อะเนาะ แต่อย่างไรก็ตาม จนถึงยุคปัจจุบันก็ยังมีการประหารในที่สาธารณะอยู่ อย่างเช่น เคสในประเทศอิหร่านในปี 2011 กับ 2017 โดยนักโทษของทั้งสองเคสก็เป็นนักโทษข่มขืนกันทั้งนั้น ทั้งสองคนถูกแขวนคอกลางเมืองกันเลยทีเดียว แต่ก็นะอย่าว่าแต่การประหารในที่สาธารณะเลย เอาแค่การประหารก่อนว่ามันถูกหลักมนุษยธรรมหรือเปล่าก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น เพื่อนๆล่ะคะ มีความเห็นกันไว้ยังไงบ้าง สามารถมาแชร์กันได้นะคะ และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ